มาเรามาซื้อขายกัน เรามาทำการซื้อขายกัน โอเค มาเที่ยวที่สองแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะก็
มาจากบางขุนนนท์
มาจากบางขุนนนท์มาเที่ยวที่สองแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกดีนะเนี่ยมาพอดีฝนหยุดพอดี รู้งี้มาตั้งแต่เช้าเลยฝนมันตก ฝนจะได้หยุด <laughs> พ่อค้าแม่ค้าเขาจะได้ซื้อขายได้
ใช่
นะคะ มีเหรียญมีอะไรมามีเหรียญสิบบาท อันนี้อันนี้บอกเลยนะว่าแลกนะมาแล้วป้านาถไม่ได้ซื้อนะป้านาถแลกรับแลกให้นะคะ อันนี้คือเนี่ยค่ะสิบบาทปีหกศูนย์ ถ้าป้านาถรับซื้อแบบนี้นะคะป้านาถจะต้องมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านมาซื้อนะคะ อันนี้คือคือแลกให้เฉยๆนะคะ เป็นเป็นสตังค์ทอนนะคะ อันนี้อ่ะกองนี้คือแลกหน้าเหรียญนะคะเนี่ยค่ะกองนี้แลกหน้าเหรียญ ส่วนฝั่งนี้คือมีส่วนต่างนะคะ เหรียญสองบาท เหรียญสองบาทนี้ป้านาถรับซื้อสี่บาทนะ ตามที่ป้านาถพูดทุกอย่างเลยนะ กาญจนาปกติป้านาถหยุดรับแล้วแต่ขนมาแล้วป้านาถก็รับป้านาถให้สิบเอ็ดบาทค่ะ กาญจนาสิบบาทนะคะ กาญจนาห้าบาท อันนี้ก็ให้กันนะหกบาท ให้ถือว่าให้กันปกติจะไม่รับ ครุฑสิบบาทนะคะ ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ครุฑสองสี แล้วก็จะมี คลองราชหกสิบ พระชนพรรษาแปดสิบ อันนี้ก็ถือว่าให้กันนะให้สิบเอ็ดบาท ปกติพวกนี้บอกเลยว่าไม่รับไม่รับแล้ว ค่ะ เหรียญวัด ค่ะอ่าเหรียญหลังหงนะคะ เหรียญละสองบาท เหรียญหลังหง อันนี้ก็หลังหงอีกนะคะ หลังหงสองบาท หลังวัดค่ะ กาแผ่นดิน กาแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า กาแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า สี่บาท มีสามีครุฑมาตั้งสี่เหรียญแน่ครุฑนี่นะคะ ได้ราคา ครุฑนี่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาท สี่เหรียญนี่ก็หนึ่งร้อยบาท ก็ได้คุ้มค่ารถอยู่เนาะได้ครุฑนี่แหละสี่บาทขายได้หนึ่งร้อยเนี่ย <laughs> ยิ้มยิ้ม
อืม
ใช่ไหมเนี่ยสี่บาทได้ร้อยหนึ่งนะ ถือว่าโอเค อันนี้แหละพอได้อยู่
ไม่ใช่ปัญหา
อันนี้ไม่ใช่ปัญหา <laughs> ไม่ใช่ปัญหา เนี่ยค่ะห้าบาทเรือหงส์นะคะแปดบาท สองบาทรับสี่บาทนะคะ ให้ดูให้รู้รู้นะคะ ให้เห็นพร้อมๆกันว่าป้านาถรับแบบไหนนะคะถ้าป้านาถโปร่งใสค่ะ โปร่งใส โปร่งใสโปร่งแสงนะคะ ชัดเจนนะคะ คืออันนี้เอามาก็ป้านาถก็ไม่ซื้อนะคะ แต่ป้านาถแลกแลกหน้าเหรียญไม่ต้องขนกลับให้หนักค่ะ เอาเป็นแบงก์กลับไป ค่ะ แต่จะเอาเหรียญกลับไปป้านาถก็ไม่ว่านะ จะจะเอากลับไปใช้อ่านี่ห้าบาท เอเหรียญละห้าบาทค่ะสองบาทปีห้าศูนย์นะคะ เหรียญละห้าบาทเนี่ยค่ะสองบาทปีห้าศูนย์มีมาตั้งหนึ่งเหรียญ <laughs> <chuckles> มีมาเยอะมากเลยตั้งหนึ่งเหรียญ <chuckles> โอเคก็ตามนี้ราคา
มันมันมีสองบาทอยู่ร้อยเหรียญมันมีแต่ปีอื่น
ปีอื่นไม่เอาสี่แปดสี่เก้าไม่รับก็แลกหน้าเหรียญเอามาก็จะให้แลกหน้าเหรียญนะจะบอกให้อย่าอย่าเอามานะ
ปี อ่า กันกันนั่นไงมีอยู่นี่อยู่นี่ก็ร้อยน้ำเงินอยู่ที่บ้านรวมสองร้อยเหรียญ
เออเอา
นั่นแหละ
เอามาก็แลกหน้าเหรียญนะ
ครับ คนไม้หนักเฉยๆก็ต้องเอา
คนไม่หนักเฉย
อืม เอาที่ป้านาพูดว่าง่ายๆนี่แหละที่ว่า
ๆอืม
ที่อื่นมันก็ไม่ไม่รู้จะไปทำไม
ป้านาฏน่ะชัดเจนรับก็รับไม่รับก็ไม่รับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่านั้นแหละเท่าไหร่เท่ากัน
ค่ะ เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
เห็นไหมล่ะร้านป้านาฏเป็นร้านเล็กๆร้านที่ร้านแผงลอยร้านเล่ป้านาฏไม่ได้มีร้านแบบใหญ่ๆไม่ใช่ร้านถาวรใหญ่ๆนะ
อยู่ที่อยู่ที่ความจริงใจไม่จำเป็นหรอก อยู่ตรงไหนก็ได้
ทำป้านาฏบอกเลยป้านาฏทำสนุก
เออความจริงใจตรงไปตรงมามันก็อยู่ตรงไหนก็ได้
เออ ป้านาฏทำสนุกเห็นไหมล่ะป้านาฏมีความสุขอยู่ตลาดนะถ้าถ้าอยู่บ้านนะก็เหงาเนาะไม่มีเพื่อนเนาะ
เออ ใช่ ผมก็เนี่ยไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรก็ต้อง
ค่ะ
เนี่ยจะหาทำอย่างนี้แหละก็เรียนรู้
อ่าใช่สนุก
มันไม่ยากหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สนุกดี ไปนู่นไปนี่มันก็
ดูดูร้านฝั่งตรงข้ามป้านาฏก่อนดูที่เขาขายเนี่ยเห็นปะ
อืม
เขาขายไอ้อ่าพวกเฟอร์นิเจอร์งานไม้เนี่ยดูเตียงอันนู้นนะชอบมากเลยเตียง
นี่ของใครเนี่ย
ไหนคะของป้านาฏเองแหละทองเหลืองเนี่ยนะเออทองเหลืองนี่ของป้านาฏเองแหละ ป้านาฏชอบทองเหลืองเนี่ยเครื่องทองเหลืองอันนั้นเป็นกระไหล่เงินนั่นนะช้างอ่ะเป็นตลับ เป็นตะเป็นกระไหล่เงิน
โอ้ ที่รับซื้อด้วย
รับซื้อค่ะ
แล้วขายด้วยอืม
ค่ะ รับซื้อเครื่องเงินด้วยเครื่องเงินด้วยเครื่องทองเหลืองด้วย
อืม
จะชอบ ทองเหลืองนะถาดที่บ้านนะ เก็บไว้เป็นโอ้โหหลายสิบใบทั้งถาดกระทะน่ะจะชอบมากเลยกระทะ
อืม ก็มาไว้ดูเฉยๆที่ไม่ต้องใช้งานไม่ต้องใช้ ใช้ก็เสียดายอีก
จริง
เอาไว้ดู
ใช่ขายก็เสียดาย
ใช่ใช้งานก็ไม่เสียดายอีกเห็นไหมถ้าคนถ้าคนรักมันจริงอ่ะ
ใจคิดยังไงรู้ไหมซื้อไว้เยอะๆอย่างเงี้ยกะว่าถ้า หลานๆแต่งงานหลานๆขึ้นบ้านใหม่ก็จะนี่แหละของขวัญ
แล้วลูกๆล่ะ
ลูกๆเขาเป็นฝั่งเป็นฝากันเรียบร้อยไม่ต้องห่วงโอ้มันเอาใช้ไม่หมดหรอกกระทะมีอยู่ประมาณสี่สิบใบถาดก็ประมาณสี่สิบใบ
ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วแยกครอบครัวกันหมด
เออใช้ไม่หมดหรอกอ่าขันนี่ก็ประมาณนั่นแหละสี่สิบ เฉพาะทองเหลืองนะเงินเงินไม่กี่ใบหรอกเงินไม่เยอะเงินมันแพง เงินใบละหลายหมื่น ใจคิดเลยว่าถ้าลูกหลานคนไหนแต่งงานหรือว่า ขึ้นบ้านใหม่อ่ะก็นี่แหละพวกถาดขัน เครื่องทองเหลืองไงเนาะกระทะ
คือเราให้เป็น ของที่ระลึก
ใช่ คิดแล้วทั้งหมดเป็นเงิน เป็นเงิน เป็นเงินหนึ่ง หนึ่งแปดสี่สองค่ะ นะคะ มาเที่ยวนี้น้อยเนาะวันนั้นได้สามพันกว่าไม่ใช่เหรอ
สามพันหนึ่ง
สามพันหนึ่งวันนี้ได้พันแปดหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองหนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยอ่ะให้หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อ่ะหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
ได้หกได้หกได้หกบาท
มันมัน มัน
<laughs>
แปดบาท
เอ
<laughs> ติปแปดบาท
อมีมีทิปด้วย
แปดบาท
ไอ้ทิป
จริงจริงๆเขาคะ อ่าคู่ละสามพันห้าค่ะ น่ะเห็นไหมมีคนสนใจเราแล้วนั่น
อืม
ดูก่อนได้ค่ะเป็นเป็นกระไหลเงินนะ ลองลองเปิดดูได้เลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมมีคนสนใจสินค้าเราแล้วเห็นไหม
เออมีคนสนใจแล้วก็แล้วก็ขายได้
เออ
ฝนฝนตกเพื่อนว่าจะไปว่าจะไปขายนู่นตลาดชัยทิศ
ฝนตก
ลงของฝากเอาไว้
อ๋อเหรอ อ๋อ
อืมก็ผมขายทุกขายพวกไอ้อุปกรณ์ไอทีไง
อ๋อว่างๆก็มาขายที่นี่บ้างก็ได้ลองดู
รถไม่มีลำบากให้ให้มีรถก่อน
อ๋อค่ะค่ะ
ไปดูดูดูกลางก่อน เพราะว่าถ้าเขาไม่เล่นผมมากเดี๋ยวผมก็ซื้อเงินสดได้อยู่หรอกสี่ห้าแสนเนี่ย คิดไม่ออกเลยบอกไม่ถูกเลย เงินหายไปแวบเลยเดียว
อย่างนี้ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนดีกว่า
ครับ
อ่าวันนี้เราจ่ายเงินสดวันนั้นเราโอนเนาะ
ครับ
วันนั้นโอนเนาะอันนี้ได้ทั้งโอนทั้งเงินสดใช่ป่ะล่ะอ่าวันนี้จ่ายเงินสดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบจบคลิปก่อน
วันนี้จ่ายเงินสด เดี๋ยวผมดูมอเตอร์ไซค์ก่อนกลับแล้ว
จะนั่งวินใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดู น้องๆที่เขามาหาของอ่ะเดี๋ยวเจอวินเดี๋ยวจะเรียกรถให้เดี๋ยวดูนั่งดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค ไปแบงค์คงไม่ทันแล้วไปพรุ่งนี้ครับ
อืมสาขาไหน
ในห้างห้างก็ปิดทุ่มหนึ่งทันหรือเปล่าห้างปิด
อ่าห้างเขาปิดดึกปิ่นเกล้าอ๋อ
ปิดเก้า ไม่ก็ยังรายละเอียดยังไม่จบตัวเองต้องไปนั่งเขียนร่างแผนที่อีก
อ๋อ อ่ะ
รายละเอียดนั่ง จะมาทำทำให้เรียบร้อยก่อนรถมานี่เลยก็เลยไม่อันนี้
ค่ะ ชอบชอบเตียงโน้นจังเลยนู้นเตียงบ้านโน้นอ่ะ โอ้โหสวยมาก ค่ะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้มีความสุขกับการสะสมนะคะสวัสดีค่ะ